โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงขอนแก่น-หนองคาย เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ระยะที่ 2 เพื่อเพิ่มศักยภาพการให้บริการขนส่งระบบราง สนับสนุนการขนส่งผู้โดยสารและสินค้า รองรับจำนวนผู้โดยสารและปริมาณการขนส่งสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้น และลดระยะเวลาการโดยสารและการขนส่งสินค้า โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2559 ได้รับความเห็นชอบรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2561 และคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้ดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงขอนแก่น-หนองคาย เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 แนวเส้นทางของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงขอนแก่น-หนองคาย ผ่านพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดหนองคาย มีจุดเริ่มต้นที่กิโลเมตรที่ 453+000 ต่อจากโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงชุมทางถนนจิระ ขอนแก่น และมีจุดสิ้นสุดที่สถานีหนองคาย กิโลเมตรที่ 623+000 รวมระยะทาง 167 กิโลเมตร เป็นการพัฒนาการเดินรถไฟ โดยการออกแบบก่อสร้างเพิ่มทางวิ่งอีกหนึ่งทาง ทำให้มีความรวดเร็วในการเดินรถมากขึ้น ที่ความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง ยกเลิกจุดตัดทางรถไฟเสมอระดับ ลดปัญหามลพิษที่มีต่อสิ่งแวดล้อม และจูงใจให้ประชาชนหันมาใช้บริการทางรางให้มากยิ่งขึ้น ทำให้ลดจำนวนอุบัติเหตุทางถนน การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า ช.ทวี AS ก่อสร้าง เป็นผู้ดำเนินงานก่อสร้าง ในกรอบวงเงินก่อสร้าง 28,769 ล้านบาท ระยะเวลา 1,080 วัน ประกอบด้วยงานก่อสร้างทางรถไฟเพิ่มอีกหนึ่งทาง ขนานไปกับเส้นทางรถไฟเดิม มีการก่อสร้างปรับแนวเส้นทางใหม่บางส่วน รวมระยะทาง 167 กิโลเมตร งานก่อสร้างสถานีรถไฟและปรับปรุงสถานีรถไฟเดิม 14 สถานี ได้แก่ สถานีสำราญ สถานีโนนพยอม สถานีน้ำพอง สถานีเขาสวนกวาง สถานีโนนสะอาด สถานีห้วยเกิ้ง สถานีกุมภวาปี สถานีห้วยสามพาด สถานีหนองตะไก้ สถานีหนองขอนกว้าง สถานีอุดรธานี สถานีนาภู สถานีนาทา และสถานีหนองคาย งานก่อสร้างที่หยุดรถ 4 แห่งได้แก่ ที่หยุดรถห้วยไห ที่หยุดรถบ้านวังชัย ที่หยุดรถห้วยเสียว และที่หยุดรถคำกลิ้ง งานก่อสร้างย่านเก็บกองและขนถ่ายสินค้า 3 แห่ง บริเวณสถานีโนนสะอาด บริเวณสถานีหนองตะไก้ และบริเวณสถานีนาทา งานก่อสร้างทางยกระดับข้ามทางรถไฟ ทางถนนลอดใต้ทางรถไฟ และรูปแบบอื่นๆ เพื่อแก้ปัญหาจุดตัดระหว่างถนนกับทางรถไฟ งานระบบรางทางกว้าง 1 เมตร งานติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมตลอดแนวเส้นทาง งานก่อสร้างโยธาและอื่นๆ เช่น งานระบบระบายน้ำ สะพานลอยคนเดินข้าม งานรั้ว งานรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างและอุปสรรคต่างๆ ที่อยู่ในเขตพื้นที่โครงการ และเพื่อให้งานก่อสร้างมีความถูกต้องเรียบร้อย และสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทประกอบด้วย บริษัทเทสโก้จำกัด บริษัท MHPM จำกัด บริษัท Asian Engineering Consultant จำกัด บริษัท MAA Consultant จำกัด บริษัทโชติจินดา Consultant จำกัด บริษัท Vice Project Consulting จำกัด และบริษัท Design Concept จำกัด ทำหน้าที่กำกับดูแล บริหารจัดการควบคุมการก่อสร้าง ตรวจสอบผลงานก่อสร้าง ในช่วงระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่อง พร้อมทั้งสนับสนุนการรถไฟแห่งประเทศไทย ในกระบวนการเวนคืนที่ดิน และอสังหาริมทรัพย์ และการขออนุญาตใช้พื้นที่หน่วยราชการ การรถไฟแห่งประเทศไทย มุ่งเน้นให้โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงขอนแก่น-หนองคาย ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้บริการ เป็นทางเลือกในการขนส่งที่มีประสิทธิภาพ ตอบสนองนโยบายของรัฐในการพัฒนา ขยาย และเชื่อมโยงโครงข่ายการขนส่งผู้โดยสารและสินค้า ดังวิสัยทัศน์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่จะเป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มการเชื่อมต่อ และการขนส่งที่มุ่งตอบสนองความต้องการของผู้มีส่วนได้เสีย